สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าสำหรับแฟนหวยรัฐบาลไทยพี่น้อง อ่าคลิปนี้ แอดก็จะมาลงแนวทางหวยรัฐบาลไทย เป็นสูตรที่สองชุดที่สองพี่น้อง สูตรที่สองชุดที่สอง อ่า ถ้าบ่ลง อ่ามันก็ค่าใจพี่น้องอืม มันก็ค่าใจถ้าบ่ลง หรือลงบ่เบิดลงบ่สุด อ่าแต่ก็ อาจจะไปตรงเลขดัง ไปตรงเลขดังก็บ่มันหมายความว่ามันสิออก หรือมันบ่ออกอ่าออกก็ได้หรือบ่ออกก็ได้พี่น้อง แต่ว่าแอดก็ ลงให้เป็นแนวทางเป็นทางเลือก สมาชิกก็สามารถ อ่าที่จะพิจารณาได้ว่าสิตามหรือบ่ตามหรือเราจะเบิ่ง ไว้เป็นแนวทางเบิ่งเพื่อความบันเทิงพี่น้อง อ่าถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง แต่สำหรับ อ่างวดที่แล้วก็เข้าอยู่พี่น้องเข้าตรงๆ ก็ลงไปชุดเดียว อ่างวดที่แล้ว อ่าผลหวยรัฐบาลไทยข้างบนออกห้าแปดสาม ข้างล่างสี่สองอ่า ก็เข้าแปดสามพี่น้องเข้าแปดสาม เลขเด่นเลขประกบอ่าก็เข้า อืม อ่าแอด ลงไปแล้วคลิปหนึ่งสำหรับ หวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนพี่น้อง แต่อันนี้ อ่าเป็นชุดที่สอง ชุดที่สองสูตรที่สองอ่าแต่ ว่าเลขเด่นก็ยังเป็นตัวเดิมสายวิ่งสายรูด ก็ยังเป็นตัวเดิมนี่พี่น้องสายวิ่งสายรูดก็ยังเป็นตัวเดิม อืมแต่ ตัวเด่นที่สิประกบ อ่าถ้าบ่ลง มันก็ค่าใจอ่าก็ลงไว้ให้พี่น้องลงให้ครบไปเลย อ่าสำหรับสายด่วนอ่าสายด่วนอาจจะมาสายของวันที่หวยออก ก็ถ้าลงท่านแอดก็สิลงให้พี่น้อง ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยแนวทาง หวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนพี่น้องเป็นชุดที่สอง ชุดที่สอง อ่าก็คือ อ่าสิเป็นชุดนี้ ชุดที่สอง ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางพี่น้อง ถ้าเฮาชอบเฮาก็จังตามแต่บ่ชอบ เฮาก็ผ่าน เฮาก็เบิ่งไว้เป็นทางเลือกอืม มีทางเลือกดีกว่าไม่มี ที่ให้เลือกพี่น้องอืม มีโอกาสให้เลือก ก็ยังดีกว่าบ่มี อ่าสิ่งให้เราเลือกเราก็เลือกเอาเราพอใจชุดใด ก็เลือกไว้ เลือกไว้พิจารณาก็โดนใจ ก็จังตามพี่น้องแต่บ่โดนก็ อ่าเบิ่งผ่านๆเบิ่งเพื่อความ บันเทิงเบิ่งเป็นแนวทาง อ่า หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนชุดที่สองพี่น้อง เด่นก็คือ มีหนึ่งมีสองมีหก ตัวประกบสายวิ่งสายรูดก็ยังเป็นแปดคือเก่าพี่น้องมันเป็น ตัวเดิม อ่าห้าจับคู่ อ่าจับคู่ก็จะได้เจ็ดหนึ่ง อ่าเจ็ดสอง เจ็ดหก แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกพี่น้อง สายวิ่งสายรูดอ่าตัวเด่นกับเจ็ดกับแปด เน้นบนพี่น้องเน้นบนแต่ว่ากับกันล่าง อ่ากับมาล่างได้อ่าเป็น เป็นเลขเด่นบน อ่าถ้าชอบก็ตามถ้าว่าชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางอ่าก็สุขโชคมันมานทุกคนครับ